ทำบุญใหญ่ถวายที่ดิน 20 ไร่ หลังหันหลังให้หน้าจอทีวี ไปทำธุรกิจใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติที่ต่างจังหวัดสำหรับอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ไก่มีสุข หลังแต่งงานกับสามี ก็กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง ล่าสุดไก่มีสุขได้แชร์เรื่องราวดีๆ พร้อมอวดภาพที่ดินผืนใหญ่ โดยระบุว่า พื้นที่เกือบ 20 ไร่ของมีสุขแลนด์ ที่ดินเป็นรูปตัว L ข้าพเจ้านางสาวมีสุขแจ้งมีสุข และครอบครัว ประกอบด้วยพ่อทวีแม่มุกดา สามีคุณคิม ลูกสาวนามรูป พี่ชายพี่สะใภ้หลานสาวพอดี และพลอยพัดน้องสาว น้องเขย ขอตั้งจิตอันบริสุทธิ์ ถวายที่ดิน ปลูกต้นไม้พันไม้ และจัดแลนด์สเคป เพื่อสร้างที่พำนักสงฆ์แด่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ทั้งนี้รวมถึงหลวงปู่คาด ท่านเจ้าคุณเมธีวชิโรดม และพระป่าสายหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัว ได้จำวัดณที่แห่งนี้ เพื่อนำพาให้เหล่าอุบาสก อุบาสิกา ผู้มีใจปฏิบัติได้มาฟังธรรม และปฏิบัติโดยทั่วกัน นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป บันทึก 22 สิงหาคม 2566 ขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ